ເຈົ້າ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸกคนเด้อ สบายดีตอนบ่ายเนาะ มาทักทายสบายดีตอนบ่ายเด้อ มื้อนี้เราจะพาพ่อแม่พี่น้องมากินไอติมหรือว่ามากินกาแฟเด้อ อยู่คาเฟ่อ่าดินแดนขนมหวานเนาะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่อยู่พัทยานั่นเองเนาะ พอเราย่างเข้ามาทางนี้ อันนี้ก็คือบริเวณทางหน้าร้านของเพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือหม้องซื้อตั๋วเด้อ นี่เนาะ พอเราซื้อตั๋วแล้วจะมีทางเข้าเข้าไปทางในเนาะ ไปเบิ่งดินแดนอ่าขนมหวานนั่นเองเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราเข้ามาอ่าสั่งอิหยังกินก่อนอยู่ในคาเฟ่ของเพิ่นเด้อ อันนี้เนาะ คือบริเวณนั้นทางในคาเฟ่เนาะ สวยงามขนาดเลยเนาะ เพิ่นจัดเป็นสีชมพู สีแดง แล้วก็หลอดไฟก็สวยงามเนาะ เพิ่นตกแต่งสวยงามเนาะ ทางร้านเพิ่นจะมีขนมเค้กเนาะ แล้วก็มีอันไอติมเนาะ แล้วก็มีกาแฟเด้อ แล้วก็เราสั่งแล้วเราก็มานั่งอ่าเบิ่งวิวซะก่อนเนาะว่าอั่นเราสิไปจุดใดก่อนซี้นะ เพราะว่าเห็นเขาเจ้ารีวิวหลายๆ สวยงามหลายเนาะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำแล้วเราก็มานั่งอยู่อ่าทางริมๆนี้เนาะ เบิ่งบรรยากาศก่อนว่าเราจะเข้าไปหม้องใดก่อนเด้อ เพราะว่าทางในคาเฟ่เพิ่นก็จะมีกระจกใสเนาะ เราถ่ายย้อนออกมาจากกระจกใสเด้อนี่เนาะ ก็จะได้ภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวนุชมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในเด้อ ว่าเป็นแนวใดเนาะ ดินแดนขนมหวานเนาะ เพราะว่าเห็นเขาเจ้ารีวิวอ่าหลายๆเนาะ แล้วก็สวยงามหลายเนาะ เราก็สั่งน้ำมานั่งกินเด้อ ตอนนี้นุชมื้อนี้ก็ได้อ่าย่างเข้ามาทางในแล้วเด้อ นี่เนาะภาพบรรยากาศทางในเนาะ เดี๋ยวนุชมื้อนี้จะพาย่างเข้าไปทางในเบิ่งบรรยากาศทางในนำเนาะ ว่าดินแดนขนมหวานเป็นแนวใดแล้วก็มีหยังแหน่ สบายดีเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้สาวนุชมื้อนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวอยู่ที่อ่าดินแดนขนมหวานเนาะ เป็นร้านนั่น อันนี้เป็นร้านกาแฟเด้อ แล้วก็เป็นดินแดนขนมหวานแบบนี้อยู่พัทยาเด้อ เป็นอ่าแลนด์มาร์คหม้องใหม่เนาะ ที่พัทยาเพิ่นเปิดใหม่เลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆเด้อ นี่ทุกคนสวยงามขนาดเลย เดี๋ยวนุชมื้อนี้จะพาทุกคนอ่าเข้าไปเบิ่งทางในเนาะว่าเป็นแนวใด นี่โดนัทก็บักใหญ่ๆทุกคน กินกับกาแฟก็ได้เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นโคนไอติมบักใหญ่แต่ว่ามันร้อนแฮงหั้นนะทุกคนก็เลยละลายเนาะ เดี๋ยวนุชมื้อนี้จะพาเข้าไปเบิ่งทางในเด้อ นี่พออ่าอันนี้เนาะอ่าริมๆหั้นนะเขาเจ้าก็จะเฮ็ดอันแบบขนมโรยหน้าจั่งซี้เลยอะทุกคน สวยงามอีหลีเดี๋ยวนุชมื้อนี้จะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งทางในเด้อ เป็นแนวใดเนาะ นี่สวยงามบ่ทุกคน พออ่าเราเข้ามาทางในนี่เห็นบ่ โตเราน้อยนิดเดียวเนาะ เพราะว่าขนมของเขาเจ้านี่ใหญ่แฮงเนาะ แล้วก็งามแฮงดูดิทุกคน สวยงามขนาดเลย ขอให้มีความสุขกับการอ่ามาเที่ยวดินแดนขนมหวานเด้อเคยเบิ่งบ่นิทานนั่นอ่าดินแดนขนมหวานเนาะนี่ อันนี้คือของจริงเด้อทุกคนบ่แม่นนิทานเนาะนี่ทางหลังนู้นก็สวยงามขนาดเลย ได้มาทั้งทีเนาะมาเที่ยวพัทยาก็อย่าลืมมาเด้อหมู่เพื่อนคนใดก็แล้วแต่เนาะนี่สวยงามมาทุกคนงามแฮงเนาะมามักเลยรู้สึกว้าวเลยเนาะแล้วก็แดดก็ร้อนๆจัดๆแบบนี้ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นเค้กเนาะเค้กขนมเนาะทางนี้ก็จะเป็นอ่าไอศครีมอะทุกคนดูดิสวยงามเฮ็ดแบบสวยงามอลังการงานสร้างเนาะสวยงามอีหลีนี่เป็นตึกแบบนี้เลย อ่านี่ ทางนี้ก็เป็นอันทางเข้าเด้อค่าเข้าค่าเข้าก็ร้อยยี่สิบบาทเด้อผู้ใหญ่เนาะคนน้อยก็หกสิบหกบาทเนาะทุกคนนี่แต่ว่าสวยงามอะทุกคนคุ้มแฮงเนาะเบิ่งภาพเบิ่งภาพบรรยากาศดู งามแฮงขนาดเลย เดี๋ยวนุชมื้อนี้จะพาทุกคนเข้าไปทัวร์ทางในเด้อเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อไปตามนุชมื้อนี้เข้ามาเลยไปเบิ่งนี่ เข้ามาเพิ่นก็จะมีอันนี้ให้เฮาเด้อแบบหมายไว้หั้นนะ <laughs> ว่าผู้ใดเข้ามาจั่งซี้นะได้จ่ายเงินหรือบ่เนาะนี่ก็เป็นสัญลักษณ์เด้ออยู่ทางในของอ่าร้านเพิ่นเนาะเดี๋ยวตามนุชมื้อนี้เข้าไปเบิ่งทางในกัน นี่เด้อทุกคนตอนนี้นุมณีก็ได้มาฮอดอันโซนขนมเค้กแล้วเนาะนี่ก็จะเป็นคือของแท้นี่แหละเนาะเพิ่นเฮ็ดแต่งหน้าแต่งตาให้แบบสวยงามเนาะสุดยอดในการออกแบบก่อสร้างเนาะได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลย ทางนี้เพิ่นก็กำลังก่อสร้างใหม่เด้อบ่ฮู้ว่าคืออิหยังเนาะแต่ว่าถัดมาจะเป็นโคนไอติมยักษ์ใหญ่เนาะที่เขาเจ้ารีวิวหลายๆเนาะนี่แหละคือจุดสำคัญแล้วก็เป็นอ่าจุดไฮไลท์ที่สุดเนาะ เมื่อกี้ตอนเขามาเนาะเอื้อยเพิ่นแนะนำเนาะตอนนุชมื้อนี้ซื้อตั๋วหั้นนะเขาแนะนำว่าอ่าอย่าลืมขึ้นไปตรงอันโคนไอไอติมยักษ์เด้อว่าซั้นเพราะว่าเป็นวิวที่สูงแล้วก็สวยงามที่สุดอยู่ในดินแดนขนมหวานนั่นเองเนาะเดี๋ยวนุชมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเด้อแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ทางลุ่มเนาะเบิ่งบรรยากาศทางลุ่มก็สวยงามขนาดเลย อันนี้ก็คือบริเวณทางลุ่มเนาะทางเข้ามานั่นเองเนาะอ่าโคนไอติมตรงนี้จะมีสไลเดอร์ให้นำเด้อสำหรับเด็กน้อยเนาะที่ว่าเข้ามาก็ต้องมาสไลเดอร์เด้อสวยงามขนาดเลยเนาะนี่ขนมเค้กก็จะละลายหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้ร้อนจัดแล้วก็ร้อนขนาดเลยเนาะเบิ่งภาพบรรยากาศมื้อนี้แดดแรงเนาะแล้วก็สวยสวยอยู่ภาพสวยแต่ว่าร้อนหน่อยหนึ่งเด้อแต่ก็จะอ่าสู้อยู่เนาะเพราะว่าอยากได้ภาพสวยๆงามๆเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าขนมสตรอเบอรี่เนาะแล้วก็ขนมแบบไอศกรีมหั้นนะผู้บ่าวผู้สาวจะเริ่มเข้ามาแล้วเนาะทยอยเข้ามาแล้วเนาะ แต่ว่าช่วงนี้จะคนบ่หลายปานใดเด้อ เพราะว่าเข้ามาทางในนี่มันกว้างหั้นนะเนาะ แล้วก็เว้นระยะห่างกันเอาซี้นะ พอเราย่างเข้ามาทางนี้ก็จะเห็นแบบจอกน้ำเนาะ จอกน้ำที่เขาเทลงใส่ไอติมซี้นะ เป็นอ่าวงเวียนไอศกรีมนั่นเองเนาะ ต่อมาทางนี้ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเด้อ เป็นบ้านไอติมเนาะ หรือว่าเป็นบ้านน้ำแข็งนั่นเองเนาะ ทางนี้จะมีน้ำแข็งแบบอ่าเฮ็ดแบบบ้านเป็นหลังๆแบบไอติมซี้นะ แล้วก็มีน้ำตกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถัดมาจะเห็นโคนไอติมแบบยักษ์แบบนี้เลยอะ สวยงามขนาดเลย อันนี้โซนนี้ก็จะเป็นขนมอมเด้อ แล้วก็มีน้ำตกเนาะ อันนี้จะเป็นทางย่างของเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดคือขนมเลยอะ แบบ อืม คิดได้จั่งใดเนาะ เจ้าของเพิ่นสุดยอดอะในการออกแบบก่อสร้างเนาะ ได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลย หาแต่เคยเห็นเนาะว่าอ่าการออกแบบสวยๆแล้วก็งามแท้ๆแหละ อันนี้ก็คือทางย่างขึ้นไปอ่าจุดชมวิวเนาะ หรือว่าอ่าเบิ่งวิวงามๆ หรือว่าเบิ่งดินแดนขนมหวานแบบเห็นทุกมุมเลยเนาะ ก่อนเราจะลงไปทางลุ่มไปสำรวจเนาะว่ามีอิหยังแหน่อยู่ทางในนี้เนาะ นี่พอเราขึ้นมาก็จะเห็นโคนไอติมแบบใหญ่ๆที่เราถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศอยู่อ่าทางเทิงเด้อนี่เนาะ จะเห็นอันบริเวณเราเข้ามาเมื่อกี้เนาะ บริเวณทางเข้านั่นเองเนาะ นี่แนมลงไปก็จะเห็นจอกน้ำเมื่อกี้ที่เราถ่ายให้เบิ่งเนาะ ภาพบรรยากาศสูงๆ
ตอนนี้สาว nudmanee ก็ได้มายืนอยู่โคนไอติมยักษ์ใหญ่เนาะทุกคนแบบใหญ่ขนาดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโคนไอติมหลายๆที่นุชแพนมาให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะค่ะบรรยากาศสวยงามขนาดเลยพอเราขึ้นมาก็จะเห็นวิวสูงๆแล้วก็เนี่ยทุกคนมีไอศครีมที่เขาเฮ็ดน้ำตกเนาะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีอ่ามีจอกน้ำเนาะที่เขาพ่นน้ำออกมาน่ะอืมน่าฮักอีหลีทุกคนน่าฮักขนาดเลย อันนี้ก็คือชั้นอ่าโคนไอติมของเพิ่นเนาะสวยงามขนาดนี้เบิ่งบรรยากาศรอบๆดูตาฮักตาแพงทุกคนสวยงามขนาดเลย เดี๋ยวอ่านี่ไอศครีมยักษ์แบบนี้มื้อนี้ nudmanee จะพาทุกคนมาทัวร์แล้วก็มากินไอศครีมยักษ์เลยทุกคนนี่เห็นบ่วิวโคตรงามเลยแล้วก็สวยแฮงเนาะนี่ทางนี้ก็จะเป็นเค้กเด้อเค้กก็จะละลายเนาะทุกคนเพราะว่าอากาศมันร้อนอะนะ <laughs> ก็เลยได้ประมาณนี้แหละทุกคนนี่ไอศครีม อันนี้ก็คืออยู่บริเวณทางเทิงเนาะที่เห็นวิวสูงๆเนาะนี่โคนไอติม อันนี้ที่อยู่จอมภูเพีย <laughs> สวยงามขนาดเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่งวิวรอบๆเด้อเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวสาวนุชจะแพนทัวร์ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะอันนี้ก็คือมุมที่สูงที่สุดอยู่ในอันนี้เนาะดินแดนขนมหวานนั่นเองนี่ทุกคนสวยงามขนาดเลยสำหรับผู้สาวที่ว่าสายหวานเนาะสายแบบเปรี้ยวหวานจั่งซี้ต้องมาเด้อมาชิมไอติมไอติมยักษ์แบบนี้เนาะอย่าลืมมากันเด้อครั้งหนึ่งเนาะนุชมณีที่ว่าได้มาพัทยาก็อยากจะเก็บรูปเนาะเก็บวิดีโอเอาไว้เบิ่งเนาะนี่งามแฮงอะทุกคนคือสิไล่เป็นร้อยๆรูปพู้นแหละถ้าได้ถ้าตอนกลับ <laughs> เพราะว่างามแฮงทุกคนงามอีหลีเนาะอย่าลืมมากันเด้อดูดีดูดีวิวก็โคตรสูงแล้วก็โคตรงามเลยแดดก็ร้อนเนาะแดดก็แรงแต่ว่าก็สู้เด้อเพราะว่าอยากได้แบบวิวงามๆแบบนี้มาฝากทุกคนเนาะหมู่เพื่อนพี่น้องเนาะนี่ทุกคนสวยงามขนาดเลยอย่าลืมขึ้นมาเด้อหม้องนี้คือแบบเห็นวิวหมดเลยอะทุกคนบริเวณนี้คือเห็นทั่วหมดเลยเนาะนี่งามแฮงบ่ได้เว้าซื่อๆเด้อต้องขึ้นมาลองเนาะต้องขึ้นมาลองเด้อจะได้เห็นวิวงามๆเดี๋ยวนุชมณีจะให้ทุกคนเบิ่งรอบๆเลยเนาะว่าเป็นแนวใดสวยงามขนาดใดเดี๋ยวไปตามเบิ่งกันเลย
นี่เนาะภาพบรรยากาศอยู่ทางเทิงที่ถ่ายลงมาเบิ่งวิวสูงๆเนาะที่มาถ่ายเบิ่งทางลุ่มแบบสวยงามขนาดเลยสมคำที่เพิ่นแนะนำอีหลีเนาะเพราะว่าขึ้นมานี่จะเห็นวิวทุกมุมเลยสวยงามขนาดเลยเด้อถ้าผู้ใดได้มาหม้องนี้ก็อย่าลืมขึ้นมาตรงอ่าโคนไอติมยักษ์เด้องามแฮงเนาะเพราะว่าเห็นทุกมุมเลยสวยงามอีหลีเด้อนี่เนาะโคนไอติมพอเราย่างมาทางนี้ก็จะเห็นอันทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้เนาะจะเห็นอันขนมเค้กแล้วก็เห็นไอติมเนาะนี่เนาะภาพบรรยากาศอยู่ทางเทิงที่ถ่ายลงมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อเพื่อว่าอยากพาลูกพาหลานมาเนาะพาเมียมาจั่งซี้น่ะหรือว่าพาแฟนมาก็ได้เนาะนี่มาเบิ่งภาพบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะนี่จอกน้ำที่เขาเจ้าเทลงใส่ไอติมหั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็มีคันไดขึ้นไปในไอติมแล้วก็สไลเดอร์ลงมาซี้น่ะอ่าถ้าว่าพาเด็กน้อยมาคือสิมักนี่แหละเนาะถ้าว่าผู้สาวผู้ใดสายหวานสายคาเฟจั่งซี้อย่าพลาดเด้อหม้องนี้งามแรงเนาะถ้าได้มารับรองประทับใจแน่นอนเด้อ
นี่เนาะตอนนี้นุมณีก็ยังอยู่ทางเทิงคือเก่าเด้อหลังจากที่ว่าถ่ายมุมสวยๆงามๆให้อ่าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็หมู่เพื่อนได้เบิ่งเนาะก็มานั่งพักแป๊บเดี๋ยวก็ลงไปทางล่างเด้อลงไปทางลุ่มเนาะถ่ายอ่าวิวทางลุ่มขึ้นมาทางเทิงให้ทุกคนได้เบิ่งนำเนาะอ่ คุ้มแฮงเนาะมื้อนี้เบิ่งดู อันนี้ก็คือโคนไอติมเด้ออยู่ชั้นสูงสุดเนาะ <laughs> อยู่ทางภูจอมภูเพียทุกคน สวยงามขนาดเลย พอหาแนมลงไปก็จะเห็นเมืองไอศครีม เต็มไปหมดเลยเนาะ ถ้าผู้ใดได้มาก็อย่าลืมขึ้นมาเด้อทุกคน สวยงาม มาแล้วก็มัก มักแฮงเนาะ งามอะทุกคน งามแฮง อยากยกไปอยู่บ้านสักอันเด้ เอาไว้ไปกิน <laughs> บ้าบอ นี่เด้อทุกคน นี่วิวงามๆ โอ้ยงามแฮง งามอีหลีเนาะ บ่น่าเชื่อเนาะว่าเมืองไทยเพิ่นสิได้สร้างเป็นบ้านขนมหวานแบบใหญ่โตมโหฬารปานนี้เนาะ สวยงามอีหลีมาเห็น โอ้ รู้สึกว้าวเลยแล้วก็ประทับใจหลายเนาะ แล้วก็คุ้มแฮงเนาะที่เราได้มาในมื้อนี้เนาะ มีวิวสวยๆงามๆ แต่ก็ย้อนแสงหน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะ เราก็ได้พาอ่าฝากภาพงามๆมาฝากทุกคนแล้ว เดี๋ยวนุชมณีจะพาทุกคนลงไปทางลุ่มเนาะ ไปทัวร์ทางลุ่มเด้อ แดดร้อนร้อนทุกคนแต่ว่าก็สู้เด้อ พาทุกคนลงไปทัวร์ทางลุ่มเนาะ ไปกินไอศกรีมก่อนให้หายร้อนเนาะ จ้ะ
ตอนนี้นุมณีก็ได้ย่างลงมาฮอดทางลุ่มแล้วเนาะ เบิ่งจองน้ำที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ อุ้ยสวยงามขนาดเลย สุดยอดในการออกแบบก่อสร้างเลยเดะนี่ แบบสร้างได้แบบยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลยเนาะ แบบคือเข้ามาเบิ่งคือของแท้นี่แหละเนาะ ถ้าว่าผู้ใดยังบ่ทันได้มาก็แนะนำเลยเด้อมาเนาะ ต้องมาให้ได้เด้อ ดินแดนขนมหวานเนาะ สวยงามแท้ๆแหละลงมา มาลองมาเบิ่งเนาะ นี่ทางขึ้นเนาะ นี่เด็กน้อยก็สไลเดอร์ลงไปเลยเนาะ พอถัดมาทางนี้ก็จะเห็นแบบ อีกมุมหนึ่งเนาะ สวยงามที่เราถ่ายให้เบิ่ง
นี่ทุกคนตอนนี้สาวนุชมณีก็ได้ลงมาทางลุ่มแล้วเด้อ นี่เห็นไอศกรีมบ่ทุกคน เป็นช็อกโกแลตแบบนี้เนาะ แล้วก็บักใหญ่เลยเห็นบ่นี่ อันอยู่บ้านสาวนุชเอิ้นกะแล่มหั้นนะที่อันตอนน้อยๆเนาะ อ่า คนเวียดเพิ่นเอามาขายเขาเจ้าเอามาขายแบบนี้แหละ แบบเป็นไม้ๆแบบนี้แหละ สวยงามอะทุกคน แล้วก็มีขนมอมนำเนาะ นี่มีไอศกรีมอิหยังต่างๆ สวยงามขนาดเลย อันนี้ก็จะเป็นวิวทางลุ่มแล้วเด้อ นี่ภาพบรรยากาศสวยงามขนาดเลยเนาะ สวยอะทุกคน ภาพบรรยากาศทางลุ่มเนาะ นี่ก็จะได้ภาพสวยๆงามๆแบบนี้ แล้วก็มาถ่ายรูปกับ นี่ลูกอมยักษ์นะทุกคน แล้วก็ทางหลังโนดเนาะ ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้เนาะ ก็คือโคนไอศกรีมยักษ์เนาะ นี่สวยงามขนาดเลยทุกคน ถ้าผู้ใดได้มาอย่าลืมมาเด้อ สวยงามแฮงรับรองแบบประทับใจแน่นอน แล้วก็สวยงามแฮงแบบมาเห็นว้าว รู้สึกว้าวเลยอะทุกคน สวยงามอีหลีนี่แหละ อีหลออีหลีนี่แหละมึงดู อืมสร้างแบบสวยงามขนาดเลย นี่เด้ดูดิทุกคน แต่ละอันแต่ละชิ้นนี่ไอศกรีมหมดเลยเนาะ แล้วก็มีอ่า คือแบบเราไปอ่ากินขนมหั้นน่ะอยู่ร้านไอศกรีมอิหยังสักอย่างแบบน้ำอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะน้ำแข็งใสเออนี่อ๋อสวยงามขนาดเลยทุกคนนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ทางนี้เนาะอืมอันนี้ก็จะเป็นเป็นอันมีสระน้ำนำเนาะไอศกรีมนั่นน่ะอ๋อสวยงามขนาดเลยทุกคนถ้าผู้ใดได้มาก็อย่าลืมมาเด้อพัทยาเนาะได้มาพัทยาทั้งทีอย่าพลาดหม้องนี้เด้อเพราะว่างามแล้วก็คุ้มสุดๆเลยสำหรับผู้สาวคือเรานี่ <laughs> มาอย่าลืมมาเด้อสวยงามแรงแนะนำเลยถ้าหมู่เพื่อนคนใดได้มาพัทยาต้องมาเนาะอย่าพลาดเด้ออันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เขาเจ้าเปิดใหม่หั้นแหละนี่สวยๆงามๆแบบนี้หาไสบ่ได้อีกแล้วนอกจากพัทยานั่นเองเนาะดินแดนขนมหวานขนมหวานอีหลีเด้อทุกคนแบบบ่แม่นนิทานอีกแล้วเนาะตอนนี้เราได้มายืนอยู่ท่ามกลางไอศกรีมไอติมแบบนี้เนาะทุกคนสวยงามแรงอุ๊ยงามงามอีหลีเดี๋ยวนุชมณีจะให้เบิ่งรอบๆอีกรอบเด้อ
มุมนี้ก็จะเป็นมุมสุดท้ายแล้วเด้อของดินแดนขนมหวานนั่นเองเนาะเพราะว่าตอนนี้นุชมณีก็ได้พาทุกคนทัวร์รอบๆแล้วเราจะได้พาทุกคนออกไปแล้วเด้อเพราะว่าเราได้พาทุกคนเบิ่งทุกมุมเลยของดินแดนขนมหวานนั่นเองเนาะมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจและก็ประทับใจที่ได้มาหม้องนี้เนาะเพราะว่ามีความสวยงามหลายคือกับของแท้เลยเนาะรู้สึกแบบ <coughs> ชื่นชมคนออกแบบก่อสร้างเลยอะเจ้าของร้านของเพิ่นเนาะคิดได้จั่งใดเนาะแบบสร้างแบบยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการแรงเนาะแล้วก็พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกว้าวเลยสวยงามแรงเด้อสำหรับคลิปนี้นุมณีก็ขอขอบใจแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเนาะถ้าว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมมาเด้อลองมาเบิ่งเนาะสวยงามอีหลีเนาะต้องลองมาเบิ่งครั้งหนึ่งเนาะต้องมาลองเด้อเพราะว่าสวยงามแรงเนาะบ๊ายบายสบายดีเบิดทุกคนเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อทุกคนสำหรับมื้อนี้สาวนุชมื้อนี้ก็ได้พาทุกคนมาเลาะอ่าดินแดนไอศกรีมแล้วเนาะหรือว่าดินแดนของหวานนั่นเองเนาะอยู่พัทยาเด้อทุกคนนี่ถ้าหมู่เพื่อนคนใดอยากมาก็มาได้เด้อนี่ค่าเข้าก็ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทเนาะผู้ใหญ่นี่บรรยากาศรอบๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อฝากติดตามคลิปหน้าเนาะว่านุ่นมื้อนี้สิพาทุกคนไปไสขอขอบใจสบายดีเบิดทุกคนเลยเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบา ย สบายดีเบิดทุกคนเลยเด้อ ขอให้มีความสุขในการเบิ่ง แล้วก็ในการกิน ในการมาเที่ยว อ่า ดินแดนไอศกรีมเนาะ หรือว่าดินแดนขนมหวานนั่นเองเนาะ ขอบใจ บ๊ายบาย